ภายหลังจากที่ศาลฎีกาแผนกคดีนักการเมือง หรือชื่อเต็มๆคือศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่ง เป็นศาลพิเศษนะครับ จะ พิพากษาคดีที่เกี่ยวข้องกับ นักการเมืองเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นแผนกศาลขึ้นอยู่กับศาลฎีกา จริงๆ กลไกนี้มีตั้งแต่รัฐธรรมนูญ สองพัน ห้าร้อยสี่สิบ แล้วนะครับ แล้วก็เป็นกลไกที่ ว่ากันว่าบรรดานักการเมืองกริ่งเกรงที่สุดแหละนะครับ เพราะว่ามีหลายคนที่ ต้องสังเวยชีวิตทางการเมืองจากกลไกของศาลคดีนักการเมืองเนี่ย หลายคนด้วยกัน แล้วก็ลบคำสบประมาทของสังคมการเมืองไทยที่ ที่เรามักจะมีคำเปรียบเปรยทำนองดูแคลนนะครับ ว่ากลไกยุติธรรมเราเนี่ย เอาผิดนักการเมืองไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียว แต่พอมีศาลนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็มี คดีความของนักการเมืองถูก เอาไปขึ้นศาลเนี่ยแล้วก็โดนคดีติดคุก ติดตารางกันเนี่ย นับไปทั่วแหละนะครับ เป็นเป็นสิบสิบหลายสิบด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ว่าล่าสุดศาลคดีนักการเมืองเนี่ยนะครับได้มีคำพิพากษาคดีที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับที่ถูกปปชร้อง ในข้อหาที่ ใช้คำร้องว่าเป็นการกระทำที่เข้าข่ายส่อไปในทางทุจริตปฏิบัติหน้าที่มิชอบปปชท่านก็ ส่งเรื่องไปที่ศาลคดีนักการเมืองเนี่ยนะครับและล่าสุดเมื่อ สองวันที่แล้วเนี่ยนะครับศาลคดีนักการเมืองก็ลงมติเก้าต่อศูนย์แบบเป็นเอกฉันท์เลยนะครับว่า ไม่มีความผิดไม่มีเจตนาที่ส่อไปในทางทุจริตนะครับก็ก็จบไปแต่ว่า ในเงื่อนไขของศาลเนี่ยยังสามารถอุทธรณ์ได้ถ้าปปชจะอุทธรณ์ ประเด็นอยู่ที่ว่าปปชจะอุทธรณ์หรือเปล่าต้องกระทำการภายในหนึ่งเดือน ถ้าไม่อุทธรณ์ก็ต้องอธิบายสังคม แต่กรณีศาลคดีนักการเมืองถ้าจะอุทธรณ์เนี่ยนะครับต้องมีข้อมูลใหม่จริงๆ ถึงจะอุทธรณ์ได้ฉะนั้นนี่ก็ต้องเป็นหน้าที่ปปชแหละว่าจะ จะจะเงียบหายไปเหมือนคดีคุณถวิลเปลี่ยนสีก่อนหน้านั้นไหมที่ ศาลก็ยกฟ้องเหมือนกันนะครับแต่ปปชเหมือนไม่อุทธรณ์เรื่องก็เงียบหายไปนะครับ กรณีก็จะต้องจับตาปปชว่าจะมีอุทธรณ์เปล่าหรือจะอุทธรณ์ในประเด็นไหนอย่างไรนะครับนั่นเป็นอีก เป็นอีกปมหนึ่งแต่ว่าปมใหญ่ที่ เกี่ยวเนื่องและก็ขยายความมาถึง กลายเป็นกระแสทางการเมืองที่ขยายวงไปมากทีเดียวคือการโฟกัสไปที่ประเด็น คุณยิ่งลักษณ์จะกลับบ้าน เมื่อไหร่อย่างไรตอนนี้ไม่มีใคร คิดหรอกว่าคุณยิ่งลักษณ์จะจะไม่กลับคง ระเหตุระเหยลอยเล่ร่อนไปแบบที่เป็นอยู่คงคงไม่มีใครคิดอย่างนั้นแหละนะครับตอนนี้ กูรูทางการเมืองฟันธงกันแล้วจะมาเดือนนี้เดือนหน้าหรือ มิถุนากรกฎาหรือสิงหากันแน่เนี่ยมีกูรูหลายท่านก็ฟันธงไปแล้วนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่มองว่าภายในปีนี้นะครับ ทีนี้ก็ต้องมาดูว่า แล้ว การกลับบ้านคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะทำได้ไหมแต่ใช้วิธีการไหน หรือโมเดลอะไรเนี่ยเป็นโจทย์ใหญ่เหมือนกันที่ ที่ต้องนั่งวิเคราะห์กันนะครับแล้วก็คดีคุณยิ่งลักษณ์เมื่อเปรียบเทียบกับผู้เป็นพี่ชายคืออดีตนายกทักษิณเนี่ย นะครับ จำคุกจาก แปดปีรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับและสุดท้ายก็มีพระราชทานอภัยลดโทษเหลือแค่หนึ่งปีนะครับ ก็ก็ มีคำถามว่าแล้วคุณยิ่งลักษณ์จะใช้แบบนั้นได้ไหมเนี่ย มันไม่ง่ายและเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า คุณทักษิณเนี่ยก็อาจจะมีเงื่อนไขเรื่องอายุเรื่องสุขภาพ นะครับแต่ว่า ถ้าจะใช้เงื่อนไขคุณทักษิณก็จะมีปัญหาว่า มันมันเข้าช่องได้ไหมซึ่งยากนะครับเพราะว่า เรื่องอายุเรื่องสุขภาพเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์อายุยังไม่ถึงเกณฑ์นะพูดง่ายๆมันต้องเจ็ดสิบขึ้นด้วยนะครับ ก็ ก็หลายฝ่ายก็เลยจับจ้องไปที่ช่องทางหนึ่งแต่ก็ยังไม่ชัดนะ แต่เป็นช่องทางที่อาจจะ สามารถ ขยาย ช่องให้มันใหญ่ขึ้นสะดวก โยธินขึ้นเพื่อให้คุณยิ่งลักษณ์กลับมาโดยชอบหรือไม่เนี่ย ช่องทางนั้นก็คือ ระเบียบว่าด้วยเกณฑ์นะครับในการกำหนดสถานที่คุมขังนอกเรือนจำซึ่งเป็นเกณฑ์ที่โอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กันเซ็งแซ่มากเมื่อปลายปีและต้นปีที่ผ่านมานะครับ เป็นระเบียบของกรมราชทัณฑ์ซึ่งต้องอนุวัตไปตาม กฎหมายฉบับใหม่ที่มีการปรับปรุงนะครับอาจจะเป็นเหตุที่ทำไมไม่จับนักโทษเข้าคุกทั้งหมดล่ะทำไมจะวางเงื่อนไขให้บางคนไปอยู่ในสถานที่ที่ถือว่าเป็นคุกแต่ไม่ใช่คุก เพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งนักโทษ ในขณะนี้ก็ต้องยอมรับว่าคุกเรือนจำในบ้านเรามันมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสองแห่ง นะครับแล้วก็นักโทษเนี่ย ล้นคุกกับพูดง่ายๆมันเกินมากว่า สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไป นะครับบางแดนรับนักโทษได้สองร้อยแต่ว่าอยู่จริงๆห้าร้อยอย่างนี้ก็มีนะครับ ซึ่งก็เป็นเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันที่ทางราชทัณฑ์ก็พยายามแก้ปัญหาฉะนั้นการออกระเบียบนี้ก็เข้าใจว่ามุ่งหมายแก้ปัญหานี้ด้วย ส่วนจะมีเรื่องอื่นหรือเปล่ามีเจตจำนงเพื่อจะช่วยนักการเมืองบางรายหรือเปล่าเนี่ย ก็ตอนนั้นคุณทักษิณก็ถูกจับตาว่าจะใช้ช่องนี้แต่สุดท้ายคุณทักษิณไม่ใช้ช่องนี้นะครับไปใช้ช่องของการติดคุกเรือนจำมาแล้วหนึ่งในสามอะไรแบบนั้นนะครับหรือกึ่งหนึ่งอะไรแบบนั้นก็ออกไปเมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์กับจันทร์ส่องหล้าไปนะเมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็กลับจันทร์ส่องหล้าไปไม่ได้ใช้เกณฑ์นี้ แต่ถ้าคุณยิ่งลักษณ์จะใช้เกณฑ์นี้ใช้ได้เลยไหมเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้อีก เกณฑ์นี้จะต้องมีคณะกรรมการชุดหนึ่งขึ้นมานะครับมีอธิบดีกรมราชทัณฑ์มี คนที่รับมอบหมายจากทางกระทรวงยุติธรรมนะครับเข้ามาพิจารณากำหนดหลักเกณฑ์กติกาเงื่อนไขคุณสมบัติ ของผู้ที่จะใช้ระเบียบการคุมขังนอกเรือนจำเนี่ย นะครับเช่นอายุเท่าไหร่ ลักษณะคดี จะเป็นคดีอะไรบ้าง ทุจริตคุมไหมยาเสพติดข่มขืน คดีฆ่าคนคุมไหมเนี่ยนะครับซึ่งต้องไปทำรายละเอียดพวกนี้ แล้วสถานที่คุมขังนอกเรือนจำเนี่ยจะเป็นที่ใดได้บ้างก็ต้องไปกำหนดให้ชัด ดังนั้นคุณยิ่งลักษณ์ก็ต้องอดใจใจเย็นรอนี่แหละนะครับว่า ว่ากรรมการที่จะพิจารณา รายละเอียดเรื่องนี้เนี่ยเขาจะประชุมกันเมื่อไหร่ และจะ ต้องจับตาว่า จะสร้างออกแบบคุณสมบัติเพื่อให้ คุณยิ่งลักษณ์ผ่านเกณฑ์นี้ด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นหมุดหมายอีกหนึ่ง หมุดหมายทางการเมืองที่ผมเชื่อว่าผู้คนพี่น้องประชาชน จับตาแน่นอนนะครับเพราะนี่เป็น ปรากฏการณ์ที่หลายคนอาจจะไม่คาดคิดนะครับแต่ถ้าบอกว่าทั้งหมดนี้มันดีลลับ เป็นตอนหนึ่งของดีลลับวันนี้เวลาพูดเรื่องดีลลับเนี่ยมันชัก มันชักจะ พูดได้ไม่เต็มปากแล้วเพราะเพราะมันดูกลายเป็นว่า ดีลตั้งแต่รัฐบาลเปลี่ยนขั้วสลับข้างเนี่ย อะไรมันก็เกิดขึ้นและก็เป็นไปตามสมมุติฐานข้อพึงระวังของสื่อมวลชนของสังคมไทย ไปเกือบทั้งหมดคุณทักษิณกลับบ้านไม่ต้องติดคุกไม่นอนเรือนจำสักวันอ้าวหลายคนก็พูดอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็คุณยิ่งลักษณ์กลับมาอ้าวก็ชัดเจนแล้วว่าคงกลับมานะครับจะกลับมาแบบไหนอย่างไรเท่านั้นเองดังนั้นวันนี้ถ้าจะบอกว่าดีลลับเนี่ยผมว่า พูดได้ไม่เต็มปากเต็มคำอาจจะไม่ใช่ดีลลับแล้วกรณีปรากฏการณ์ยิ่งลักษณ์ชัดเจนว่า นี่เป็นดีลที่ไม่ลับอีกต่อไปแค่จับตากันดูจากนี้เนี่ยคุณยิ่งลักษณ์คุณยิ่งลักษณ์จะกลับมาเมื่อไหร่ยังไงเท่านั้นเองนะครับ